ไปครับ โอ้โห my god น่ากลัวมาก
คนนั่งมือสั่นเลยเนี่ย
น่ากลัวมาก ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ pb Supercar กันอีกครั้งครับ วันนี้ผมเพลงครับ แล้วบอกได้เลยว่าวันนี้นะฮะ ผมว่าคลิปนี้ทุกคนต้องตกใจแน่นอนครับ เพราะว่านี่คือ Lamborghini ที่แรงที่สุดในประเทศไทยของเราครับผม มาพร้อมกับม้า หนึ่งพัน ตัวครับ หนึ่งพัน horsepower จัดไปกับคันนี้ Lamborghini Huracan เอช ที โอ นะครับ ไม่ใช่ เอส ที โอ นะครับ เน้นย้ำอีกที เอช ที โอ ครับผม เดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะครับว่าทำไมคันนี้ถึงชื่อ เอช ที โอ นะครับแล้วที่สำคัญนะครับ มีเรื่องราวที่มายังไง บอกได้เลยว่าคันนี้น่าสนใจมากๆ แล้วคันนี้ความคลั่งความบ้าความดิบความเถื่อนเนี่ยจัดเต็มสุดครับถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วนะครับ ไปชมความสุดของคันนี้กันเลยครับผม วันนี้นะครับพิเศษสุดๆครับ เพราะผมไม่ได้รีวิวเองครับ เดี๋ยวจะให้พี่โต้งนะครับ เจ้าของรถคันนี้นะฮะรีวิวเองเลยดีกว่าว่าคันนี้พิเศษยังไงมีที่มายังไงนะครับ แล้วทำไมถึงต้องเป็น หนึ่งพัน แรงม้ากับ Lamborghini เอช ที โอ คันนี้ครับ พี่โต้งรบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ได้ครับ สวัสดีครับครับโต้งสลันนะครับ ก็ผมอยู่ในวงการรถแข่งเมืองไทยมานานเลยประมาณเกือบ
ครับผม
ยี่สิบ ปีครับ
โอ้
แล้วก็ความเป็นมาของเอ่อตัว เอช ที โอ ตัวเนี้ยก็คือเหมือนกับว่าตอนที่เราโตขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ก็ย้อนกลับไปตอนสมัยเป็นโกลาโดเราก็เห็นว่าเออที่อเมริกาเขามีสำนักมีอะไรเขาทำแบบโอ้โหพันแรงม้าสมัยนั้นก็ถือว่าก็แรงมากใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
อ่าเราก็เลยแบบติดตามพอเราโตขึ้นมาเราว่าเฮ้ยเนี่ยต้องแบบลัมโบแล้วก็
ครับ
ใส่เทอร์โบแต่ตอนแรงม้าเท่าไหร่ไม่รู้อะแต่ว่าจะทำอะอ่าโอเคแล้วประกอบกับโชคชะตาพาไปนะครับแข่งรถไปแข่งรถมาได้ไปขับ
ครับ
Lamborghini อ่าอ่าก็เลยไปซื้อรถ
อืมครับ
Lamborghini รถใหม่เลยจากโรงงานเลยนะครับ Super Trofeo Evo ครับเมื่อสัก สี่ ปีที่แล้วแล้วก็เอาเอาเข้ามาแข่งขันในเมืองไทยนะครับแล้วก็เราต้องทำอะไรนะครับเพราะว่าอย่างที่ทราบอ่ะมันแข่งขันนะมันมีกระทบกระทั่งมีชนกันบ้างอะไรบ้างเนี่ยก็เราก็เลยมีโรงที่ผลิตอะไหล่ของเราเองอ่าเราก็เลยบอกว่าเอออย่างนี้
ครับ
จับมาใส่รถบ้านดีกว่า
ครับ
นะแล้วก็บวกกับความฝันตอนวัยเด็กเนี่ยก็คือเออ Lamborghini มันมีเทอร์โบมันจะสุดมากอ่ะแต่มันเปลี่ยนโมเดลแล้วตอนเราโตขึ้นมามันกลายเป็น Huracan แล้วก็ Huracan มันก็พอสืบค้นไปสืบค้นมาเนี่ยมันปรากฏว่าเครื่องเกียร์แล้วก็ช่วงล่างเนี่ยมันพัฒนามาไกลมากแล้ว
ครับ
มันทนมากมันรับแรงม้าได้ดี ก็เลยทำให้การจะ step up ขึ้นมาให้มันมีพันแรงม้า มันไม่ต้องแพงเหมือนสมัยก่อนแล้ว
อืมครับ
นะก็เลยความเป็นมาโปรเจกต์นี้ก็เลยขึ้นมาเป็นตัวนี้ครับ
แล้วโปรเจกต์นี้เนี่ยใช้เวลาในการทำนานแค่ไหนครับผม
จริงๆ ถ้าเริ่มเลยเนี่ยเราเริ่มประมาณ สอง ปีที่แล้วอืมเริ่มแบบมีไอเดียว่าเออเดี๋ยวเอา part ของรถแข่งมาใส่รถบ้าน แต่พอทาบเข้าไปเท่านั้นแหละใส่กันไม่ได้เลยอ่าแก้เยอะมากครับ
อืมครับ
ก็เลยส่งรถคันนี้ที่เป็นรถถนนเนี่ยนะไปอยู่ที่โรงงาน
ครับ
ประมาณปีปีกับอีก สาม เดือน เพื่อที่จะแบบค่อยๆทำค่อยๆเก็บรายละเอียดไปออกมาจนสวยงามครับ แล้วก็เทอร์โบเนี่ยบอกเลยว่าพอรถใกล้หมด warranty คือ Lamborghini จะมี warranty สาม ปีใช่ไหมครับ พอรถใกล้หมด
ครับ
warranty ปุ๊บผมเตรียมสั่งของละอ่ามันก็ประมาณ สอง ปีแล้วครับ พอหมด warranty ปุ๊บไปเช็คสภาพเรียบร้อยปุ๊บกลับมาเราก็เริ่มทำ
อืม
ครับก็ทำที่เนี่ยครับทำภายในของเราเอง
อ๋อ
เป็นเหมือนโปรเจกต์ อาร์ แอนด์ ดี
บอกได้เลยว่าอันนี้คือใจพี่โต้งนี่คือรักจริง พร้อมที่จะทำเอารถที่มูลค่าก็มหาศาลอยู่
ครับ
ประมาณเกือบเกือบสามสิบ ล้านแล้วเอามาเซตเทอร์โบเปลี่ยน body kit รอบคันเลยเป็น Super Trofeo Evo อีกคำถามทำไมต้องชื่อว่า เอช ที โอ ซึ่งโอเคแน่นอนเพื่อนๆอาจจะดูคลิปที่ผมรีวิว Lamborghini Huracan เอส ที โอ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็จะสงสัย เฮ้ย คันนี้หน้าตาคล้ายๆกับ เอส ที โอ หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันรุ่นเดียวกันไหมหรือยังไง อันนี้รบกวนพี่โต้งอธิบายหน่อยครับผม
โอเค จริงๆ ได้แรงบันดาลใจมาจาก เอส ที โอ นะครับ
ครับผม
ซึ่ง เอส ที โอ เนี่ยคำแน่ที่เป็น S เนี่ยก็คือมาจากคำว่า Super อ่า
ครับ ซูเปอร์ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยพอเราเอาความดิบความโหดร้ายของรถแข่งเนี่ยมาใส่ใน
ครับ
body kit คันนี้แถมใส่เทอร์โบอีกแรงม้าขึ้นไปเกือบ
ครับ
สอง เท่า เราก็เลยบอกว่าเอออย่างนั้นเราก็ยกชื่อเขามาใช้แล้วกันเพราะชื่อมันก็ดีอยู่แล้วนะครับกลายเป็น
ครับ ครับ
เอช ที โอ ย่อมาจากคำว่า Hyper ก็คือเหนือขึ้นไปอีก
Hyper เลย H คือตอนนี้ตอบคำถามเพื่อนๆแล้วนะครับว่านี่คือ Hyper เพราะว่ามัน beyond ไปอีก ก็เดี๋ยวจะรบกวนให้พี่โต้งนะครับ พาดูรอบคันเลยว่าคันนี้เนี่ยแตกต่างจาก Huracan ทั่วไป หรือแม้กระทั่ง Huracan เอส ที โอ ยังไงบ้าง มีการจูนตรงไหน มีการแต่ง part ตรงไหนรอบคัน เดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเคครับ คราวนี้มาดูจุดแรกกันเลยดีกว่า โอ้โห แน่นอนว่าดูด้านหน้าเนี่ยชัดเจนว่าไม่เหมือน Lamborghini Huracan ไม่ว่ารุ่นไหนก็ตามนะครับ ต่อให้เป็น เอส ที โอ อันนี้ก็ไม่ใช่เพราะว่าเป็น part ของ Super Trofeo Evo นะครับ เดี๋ยวรบกวนพี่โต้งอธิบายได้เลยครับผม
ครับ ก็ตัวนี้เรายกของ Super Trofeo Evo มาก็จริงครับ
ครับ
แต่ว่าเรามีการปรับนะครับ
ครับ
เพราะว่าเราแก้ splitter ใหม่ เพราะ splitter Super Trofeo Evo มันจะเล็กนิดเดียว
ครับ
นะครับ แล้วเราต้องการเพิ่ม downforce เราก็เลยขยาย splitter ด้านหน้า
ครับ
ซึ่งไอ้ด้านล่างของมันเนี่ยก็จะเป็นช่องเป็นเหมือน Venturi แหวกอากาศออกไปด้านข้างรถเพื่อเพิ่ม downforce แล้วก็ยังต้องแก้บางส่วนเพื่อให้มันรับกับตัวหม้อน้ำนะครับ ซึ่งถ้ารถแข่งมันจะมีหม้อน้ำลูกเดียวเมื่อกี้คุณเพลงก็เห็นนะหม้อน้ำอยู่ตรงกลางอ่าแต่ว่าพอเป็นรถบ้านหม้อน้ำไปอยู่ด้านข้างสองข้างแล้วต้องมีแผงแอร์มีอะไร
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันต้องแก้งานใหม่หมดเลย
ครับ
นะครับ แล้วก็ฝากระโปรงก็ต้องทำให้เปิดได้เหมือนรถบ้านถูกไหมฮะใช่
ใช่ครับ
อันนี้ก็ดูก็คือเปิด เปิดมานี่ก็เป็นคาร์บอน
อืม คาร์บอนหมดเลยนะครับ ตรงนี้โอ้โหแล้วลายสวยมากเลยต้องบอกเลยว่าเรียงรายแบบเป๊ะมาก
ใช่ ใช่ ใช่ครับเราทำแบบใช
เป๊ะทุกกระเบียดเลยจริงๆครั้บ
การทำแบบวัตถุดิบเป็น prepreg นะครับแล้วก็เป็น
ครับ
dry carbon คุมคุณภาพได้ดีนะครับไม่มีฟองอากาศ
ครับ
แล้วก็ลายสวยหมด ในส่วนพวกนี้ก็สามารถใส่สปอตไลท์ได้
ครับ
อ่าเพราะรถแข่งเวลารถแข่ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันจะมีชุดสปอตไลท์พวกนี้ก็คือใช้งานได้จริง
ครับ ใช่ครับ ครับ อ๋อ
เปิดออกมาใส่ แอล อีดี
ครับ
เข้าไปก็ช่วยช่วยวิ่งได้อ่าใช่ครับตัวนี้ก็คืออ่า
เออ ครับผมครับ
air louver ก็เป็นช่องลมที่ระบายความร้อนของหม้อน้ำ
ครับ
นะครับ แล้วก็ออกมาเพื่อเวลาเราวิ่ง high speed เนี่ย เวลาลมอัดเข้าไปเยอะเนี่ย มันจะไม่ยกด้านหน้าขึ้นนะ มันก็จะระบายลมออกมาด้านนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งทำให้downforce ด้านหน้าเนี่ยไม่เสียไปนะ อุตส่าห์สร้างมาดีๆ ไม่ใช่แบบเอาลมเข้าไปอัดในซุ้มล้อแล้วก็ยกด้านหน้าลอยขึ้นนะครับแต่ก็เมื่อกี้วิ่ง
ใช่ครับ
high speed ก็ไม่มีปัญหาอะไร ก็รู้สึก stable มากๆครับ ยิ่งเข้าโค้งเข้าอะไรก็จะรู้สึกว่ามันทำงาน
โอ้เข้าโค้งดีมาก ใช่ครับ
ครับส่วนตรงนี้ก็มีการ modify เพิ่มเติมนะ เพราะว่าอันนี้เราทำเป็นรถถนนรถบ้าน เราต้องการให้มันดูเรียบร้อยนะ
ครับ
เราก็เลยให้เสริมชิ้นนี้ขึ้นมา โดยให้ดีไซเนอร์ช่วยสร้างช่วยช่วยทำตรงนี้ขึ้นมาบันไดเนี่ยเราเป็นคาร์บอนชิ้นเดียวตั้งแต่ด้านหน้าตรงหลังล้อหน้าจนถึงท้ายรถเลยนะครับก็อันเนี้ยเป็นโมชิ้นเดียวเลย
ครับ
เปิดออกมาเนี่ยก็จะเป็นโชว์คาร์บอนเหมือนกัน
อื ม โอ้
คือคาร์บอนอีกชิ้นหนึ่งแล้วก็ใส่เข้าไป
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
ก็ก็เลยเนี่ยทำให้การใช้เวลาที่นานของที่เรามีอยู่อ่ะ พอเอาเข้ามาใส่รถบ้านจริงๆ มันสวยไม่พอ
ครับ
อืมใช่ใส่รถบ้านไม่ได้ เราก็เลยแก้ทำใหม่แก้ทำใหม่หลายรอบครับก็ตอนนี้เก็บงานจนสวยหมดแล้ว ตรงนี้ก็เป็นโชว์คาร์บอนหมดเลยครับ ตรงนี้ก็มันจะไม่เหมือนกับรถแข่งใช่ไหมเพราะรถแข่งตัวนี้จะเป็นอะคริลิกที่ระบายอากาศออกมาจากรถ
ครับ
เราต้องต้องสร้างใหม่หมดเลยครับ แล้วก็ใช้ของเดิมไม่ได้เลย แล้วก็ต้องมีรูนะครับ air duct ที่เข้าไป เพราะรถคันนี้เป็นรถเทอร์โบ เพราะฉะนั้นเนี่ยกรองอากาศมันจะไม่ได้อยู่ที่เดิมแล้วกรองอากาศที่เคยอยู่มันจะเป็นที่อยู่ของอินเตอร์คูลเลอร์เพราะฉะนั้นตัว
ครับ
air filter เนี่ยกรองอากาศเนี่ยก็ต้องมาอยู่ตรงข้างรถแทน เราก็เลยต้องเจาะรูเหมือนเอ่อ เอส ที โอ นะครับเพื่อที่จะให้อากาศเข้าไปนะครับ
ครับ
ซึ่งก็ได้ผลดีอยู่มีแรงดันเข้าไปด้านหน้าปากเทอร์โบมากขึ้น ต่อมาก็ด้านหลังก็จะดูทรงเหมือน Super Trofeo Evo นะครับ โดยที่เราเล่นลายคาร์บอนทั้งคันจะเป็น
ครับ
V สี่สิบห้า องศานะครับกันชนหลัง Diffuser Spoiler นะครับฝาหลังนะครับ ตรงนี้ครับเป็นลาย V หมด
ครับ
จนถึงหน้ารถเลย feel ก็จะใช้คล้ายแบบ Pagani เนาะเพราะถ้าทำ V เราก็ pattern องศาเท่านี้ทั้งคันเลยครับถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่เป็น
ใช่ครับ ต้องครับ ครับ
เอ็น เอ ไม่มีเทอร์โบก็จะเป็นกรองอากาศของ
ครับ
Super Trofeo Evo แล้วก็ใส่ให้เลยนะก็จะเป็นกรองลงมาอย่างนี้
ครับ
แล้วก็ม้วนเข้าไปที่เครื่องก็สวยงาม สปอยเลอร์หลังนะครับเรามีการแก้ขาเราสร้างขาชุดนี้ใหม่ เพราะว่าเราไม่ต้องการให้มันดุเหมือนรถแข่งก็ปรับระดับลงมาพอสมควรถอยหลังมามากขึ้น เพื่อให้ฝากระโปรงยังคงปิดได้
ครับ
เฉียดๆนะครับ แต่ปิดได้
อืม
เครื่องยนต์เราเป็นเครื่องยนต์ตอนนี้นะครับที่แรงม้า หนึ่งพัน แรงม้ายังเป็นเครื่องเดิมอยู่
ครับ
นะครับ แต่ว่าคลัตช์เราเปลี่ยนคลัตช์ใหม่อัปเกรดใหม่เพราะว่ามันลื่นรับแรงม้าไม่ไหว รับแรงบิดของเครื่องยนต์ที่มีเทอร์โบไม่ไหว
ครับ
นะครับ แล้วก็อินเตอร์เนี่ยเรา test มาหลายยี่ห้อ ปรากฏว่าอากาศร้อนแบบบ้านเราอ่ะมันระบายความร้อนไม่ได้ที่
อืม
ที่ boost ที่สูงขึ้น
ครับ
นะครับ วิ่งได้แต่ low boost พอ high boost ไม่ไหวเลย
ครับ ครับ
ก็เลยสร้างอินเตอร์ลูกนี้ขึ้นมาใหม่นะครับ
ครับ
ก็แล้วก็ boost ตอนนี้อยู่ประมาณ หนึ่ง บาร์นะครับแรงม้าประมาณ
ครับ
หนึ่งพัน แรงม้าที่พื้น
ครับ
นะครับ ก็วิ่งได้รุนแรงดีครับ ระบบความร้อนอะไรเงี้ยไม่มีปัญหาครับ จะวิ่งจะอะไรเมื่อกี้คุณเพลงก็เห็นว่าก็ แปดสิบ แปดสิบห้า แค่นี้ไม่มีกระดิกเลยความร้อน
จริงครับ
ครับอุณหภูมิอินเตอร์อุณหภูมิอากาศที่เข้าเทอร์โบเข้าเครื่องก็แค่เต็มที่ ห้าสิบ องศาอืมก็ปกติครับ
ครับ
ต่อมามาดูท่อไอเสีย ท่อไอเสียที่ออกจากเทอร์โบก็เป็นงาน custom คันนี้เคยใส่เทอร์โบก่อนแล้วยังไม่ใส่ body kit ปรากฏว่าน่ากลัวมากวิ่งไม่ได้มันร่อน คือ boost ไปเสร็จปุ๊บพอเริ่มเปลี่ยนเลนท้ายสายไปสายมา
อ๋อครับ ครับ
ก็เลยบอกว่าอันตรายไปแล้ว เลยซื้อสปอยเลอร์กับฝาท้ายของ Performante มาใส่ก็ดีขึ้นนะครับ
ครับ
แต่ว่าเข้าโค้งมันก็ยังมีได้ feel รถบ้านรถเดิมอ่ะมันไม่ค่อยกดไม่ค่อยอะไรครับ
ครับ
ก็เลยตัดสินใจว่าอันนี้ develop มาอยู่แล้วก็จับมาประกอบกันซะเลย
ครับ
นะครับท่อไอเสียเลยต้องทำใหม่ครับ เป็นไทเทเนียมออกมา จากเทอร์โบสู่อากาศภายนอกไม่มีอะไรขวางเลย
อืม
เสียงก็ดุดันโหดร้ายอย่างที่ทราบแล้วก็แล้วก็จาก
โอ้โหชัดเจนพูดอย่างนี้เลย
wastegate อะไรก็แยกท่อไปเลยเพื่อจะได้แรงม้าสูงสุดแล้วก็คุม
ครับ
boost ได้ดีนะครับ Air Filter เราก็ custom ให้เข้ากับชุด body kit ตัวนี้นะครับ ก็ประมาณประมาณนี้ครับครับ
ครับผม
ส่วนช่วงล่างเบรกอะไรเงี้ยก็ยังเป็นของเดิมของ Huracan
เอาพูดตรงๆว่าจริงๆ คันนี้ถ้าให้ดูนะ ผมว่ามันมันไม่มีอะไรเดิมเลย <laughs> แทบไม่มีอะไรเดิมจริงๆ เพราะว่าดูภายนอกก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็น part ของ Super Trofeo Evo ซึ่งมันก็ชัดเจนในความความสุดของมันอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเพื่อนๆดูแล้วเนี่ยก็แน่นอนจุดต่างๆเนี่ยก็จะแตกต่างกับ Huracan เอส ที โอ หลายๆ คนอาจจะสับสนว่าเออคันนี้เฮ้ยมันคือ เอส ที โอ เปล่าสรุปคือไม่ใช่นะครับผม ถ้าเห็นบนถนนก็ชัดเจนมีคันเดียวตอนนี้ตอนนี้คือ part ชุดแต่งแบบนี้ยังมีคันเดียวอยู่
มีคันเดียวอยู่ใช่ครับตอนนี้กำลังผลิตคันที่สองคันที่สามอยู่ใช่ครับ
ครับผมครับผม โอ้ กำลังกำลังกำลังมีเข้ามา
ใช่เพราะมีมีออเดอร์ลูกค้าเข้ามาครับ ก็เริ่มมีจองเข้ามาก็ก็เราน่าจะผลิตได้ประมาณเดือนละชุด
ครับ
ประมาณนี้ครับ
แล้วถ้าสมมติเพื่อนๆสนใจอยากจะมาติดตั้งกับกับพี่โต้งเนี่ยต้องทำไงบ้างครับผม
เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้เลยครับ
โอเค
ครับ ก็เดี๋ยวโทรหาคุณโบ๊ทผู้จัดการเลย
ได้เลยครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะออกไปลอง Huracan เอช ที โอ หนึ่งพัน แรงม้า เป็น Lamborghini ที่แรงที่สุดในประเทศไทย ไปกันเลยดีกว่าครับผม และนี่จะเป็นครั้งแรกที่ผมจะได้ลองสัมผัสนะฮะพลังของ Lamborghini พันม้านะครับ กับพี่ตุ้งนั่นเองครับผมครับเดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่าครับเพื่อนๆ
อันนี้เราเข้ามาสู่โซนที่ถนนโล่งขึ้นนะครับ
ครับผม
เราก็ปรับมา sport mode ซึ่งก็ระบบของ
สปอร์ตนะครับ
Lambo เองก็จะเป็น setup ที่มันโช้คมันจะ firm ขึ้นคุณเพลงสังเกตนะ
ครับผม
มันจะไม่ไม่นี่ละไม่ไม่ได้แบบย้วยๆนิ่มๆแล้ว
ครับ ใช่ครับ ครับผม
แล้วพวงมาลัยก็จะหนักขึ้น
ครับผม ครับผม
ครับ แล้วก็เอ่อ อี เอส ซี ขึ้นเป็นสปอร์ตนะครับก็ยอมรับที่จะมีการ
ครับ
off free ได้บ้าง
ครับ
นะ แล้วก็ในส่วนของ boost มันก็จะปรับเพิ่มขึ้นมานะครับ
ครับ
ครับ
แล้วถ้าคันนี้ขับ Corsa เลยนี่มันจะหนักกว่านี้อีกไหมครับ
ครับ Corsa มันก็จะมีเอ่อเปิด anti-lag ด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะปุ้งปังปุ้งปัง
ครับครับ
อันนี้ก็จะเปิด
ครับ
anti-lag เบอร์สองครับ อันนี้ผมเปิดดูเอ่อไม่ได้
ครับผม นี่นะครับ
นี่ครับนี่ก็จะมี anti-lag ครับ
ตอนนี้ downshift โอ้โหโอ้โห
ปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับ
นี่ครับปรับปรับปรับนะครับผม downshift นะฮะ
เดี๋ยวเรา
รอบอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย นะครับตอนนี้โอ้โห
ยังยังยัง
ตกใจตกใจครับตกใจตกใจครับครับ
ปับปุ๊บปับ
ใช่ครับอันนี้ท่อแน่นอนไม่เดิมๆแน่นอน
เหมือนเดิมๆครับออกจากเทอร์โบแล้วก็ออกสู่บรรยากาศเลย
ครับ ครับครับผมปุงปังปุงปังปุงปังตลอดเวลาเลยนะฮะจังหวะ downshift นะครับโอ้โหโอ้โหสุดโอ้โหสุดจัดชัดเจนชัดเจนมากชัดเจนจริงๆครับโอ้โหโอ้โหรถเทอร์โบมันโหดอย่างนี้นี่เองโอ้โหโอ้โหสุดทางแล้วจริงๆครับสุดทางแล้วจริงๆครับ <laughs> โอ้
เห็นไหมเวลาเบรกผมเบรกไกลๆเลยเพราะแบบกว่าจะรถจะหยุดถึงแล้วถึงตูดแล้ว
ครับใช่ครับ ใช่ครับ โอ้มันวาร์ปได้จริงๆมันวาร์ปได้จริงๆมันแบบมันไม่มีอะไรลงตัวกว่านี้แล้วจริงๆนะครับคือปกติต้องบอกตามตรงว่าผมเป็นคนไม่ค่อยชอบรถเทอร์โบแต่วันนี้คือถ้ารถที่มันเซ็ตมาได้ดีขนาดเนี้ย มันก็คู่ควรกับการเป็นอันดับหนึ่งครับผม
จริงๆมี Gallardo คันหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบม้าที่พื้นอ่าแต่ว่าด้วย
ครับ ครับ
Gallardo ด้วยเกียร์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันมันเก่าอ่ะคันนี้สิบปีเนาะมันก็อาจจะ
ครับ ครับ
ผมว่าวิ่งแล้วพอๆกันนะเออเอากันแล้วกัน
ครับครับผม ครับ
ด้วยด้วยพี่เขาอาจจะแบบเป็นเป็นเกียร์เกอร์ของ Gallardo มันเปลี่ยนไม่เร็วเท่าเอ่อ
ครับ
dual clutch ของเอ่อ Huracan นะ
ครับ ครับ
มันก็ทำให้ให้ให้ Huracan อาจจะเร็วกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้ไม่รู้ไม่เคยวิ่งด้วยกันนะครับ
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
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 แต่ว่าถ้าเรื่องของแรงม้า ถ้าเรื่องของแรงม้าคันนั้นสูงกว่า
ครับ
เพราะคันนั้น stage สูงกว่าเปลี่ยนไส้ในหมด
โอ้ ครับ
แต่คันนี้ยังเป็น stage เครื่องเดิม
ครับ
อ่าใช่
ครับ
ครับซึ่งจริงๆผมซื้อของหมดแล้วแหละแต่แบบพอทำไปทำมาเครื่องเดิมมันก็วิ่งที่อเมริกาพันสองร้อยกว่าม้าอะไรเงี้ย
ครับ ครับ ครับผม
แค่เราไม่ได้ใส่น้ำมันซิ่งเข้าไปแค่นั้นเอง
ครับผม
ครับ ก็เลยยังยังโฮไว้ก่อนเอาไว้แบบจะเอาคันนี้ไปวิ่ง drag จริงๆอ่ะก็เดี๋ยวจะค่อยเอาเครื่องอีกตัวหนึ่งแล้วมาประกอบลูกก้านใส่เข้าไปครับ
ครับ ครับ ครับผมโอ้อยากเห็นคันนี้วิ่ง drag มากเลยว่าขนาดไหน โอ้โห คงบ้าน่าดูอะครับ กับคันนี้คือแบบ ดิบเถื่อนครบบ้าคลั่ง แล้วก็นิพพานครับ อีกคำเพิ่มอีกคำให้นะ ปกติไม่ได้พูดคำนี้เลย แต่มันคือแบบมันเป็นความสุขที่แบบมันฟินสุดยอดแล้วอะอันนี้ทดสอบนะฮะศูนย์ถึงร้อยหน่อยแล้วกัน ว่าชัดเจนขนาดไหนนะครับ
Corsa mode เกียร์หนึ่ง E S C no E S C กดเบรก
โอ้โห ไปครับ โอ้โห my god เชี่ยอ้าวโอ้โหบ้าจริงโอ้โหบ้าจริง อันนี้ของจริงนะอันนี้ชัดเจน ชัดเจน ชัดเจนโหผมบอกตามตรงนะฮะ ผมไม่ได้กลับมาแหกปากนี้นานมากแล้ว ถ้ารถไม่สุดผมแหกปากไม่ได้ วันนี้ มันชัดแล้วอะโคตรบ้าครับพี่โต้ง Launch Control เมื่อกี้คือสัมผัส
โอ้ย
นั่นคือความแรงของคันนี้อย่างเต็มที่
ใช่ออกแบบแบบออกตัวแบบรถ drag เลยก็คือแบบล็อกรอบออกตัวปิดไฟเรียก boost
ครับ
แล้วก็กระโดดลอยครับใช่
โคตรแรง โอ้โห มันใช่เลย มันนี่คือต้องพูดเลยครับ นี่คือ Lamborghini ที่เยี่ยมที่สุด เยี่ยมที่สุดที่ผมเคยสัมผัสมาชีวิตในชีวิตเลย
คนขับยังมือสั่นเลยครับ
<laughs> มือสั่นเลยนะครับ เวลาจังหวะออกตัวเนี่ยคือพี่ต้องรู้สึกไงบ้างครับ ในในฐานะมุมมองคนขับแล้วกัน ว่าแบบมันแบบมันตกใจมันน่ากลัวขนาดไหนอะครับ จากพี่ต้งก็ขับซุปเปอร์คาร์มาครอบครองซุปเปอร์คาร์มาหลายคันมากเนี่ย
ครับ
เปรียบเทียบเนี่ยคือความรู้สึกคันนี้มันคือยังไงอะครับ
ความรู้สึกก็เหมือนกับ ด้วยด้วยตัวรถเองอะไรเองมันมีระบบ launch control นะครับ มันก็พยายามแบบไม่ให้รถล้อฟรี
ครับ
แล้วมันก็ทำงานได้ดีกับเทอร์โบ
ครับ ครับผม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยศูนย์หนึ่งร้อยเนี่ยผมเคยเคยวัดในในสนาม drag เนี่ยเราได้ประมาณ สองจุดสาม ศูนย์หนึ่งร้อยแต่ถ้าเมื่อกี้ส่วนใหญ่ถ้าพื้นถนนแบบทั่วไปมีฝุ่นบ้างอะไรเงี้ยได้ประมาณ
สองสาม
สองจุดหก
สองจุดหก
ครับผม แล้วก็สังเกตดูพอเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่มันก็ไม่มีอาการเลย
สุดยอด
มันก็ตรงแนวเลย
ครับ
แล้วก็แล้วก็เพิ่ม
ใช่ครับใช่ครับ
boost ขึ้นไปเรื่อยๆตามเกียร์ก็รู้สึกแบบ
ครับ ครับ
เออเอาเรื่องเอาเรื่อง
โอ้โหเอาเรื่องจริงๆโอ้โหผมนี่แบบ ผมหัวเราะไม่หยุดจริงๆ คือ คือเสียงหัวเราะอันนี้มันคือเสียงหัวเราะของความสุขครับ คือผมหวังว่าเพื่อนๆทุกคนที่ดู pb supercar ตอนนี้นะฮะ จะได้รู้จักอีกคันหนึ่งนะครับ ที่เป็นรถที่สุดยอดของประเทศ แล้ววันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ที่ได้พี่โต้งให้เกียรติมาออกช่อง pb supercar วันนี้นะครับ
ครับ
สุดยอดจริงๆ กับรถระดับนี้ผมบอกเลยว่ามันไม่ง่ายนะฮะ ที่จะได้เห็นอะไรแบบนี้บนถนนประเทศไทย เมื่อกี้พี่โต้งบอกใจผมขับด้วยตกใจ ผมจะ handle คันนี้ได้ไหมพันม้านะฮะ เดี๋ยวต้องมารอดูกันนะครับ ตอนนี้นะครับถึงเวลาที่จะสับกันขับแล้วนะฮะ วันนี้พี่โต้งใจดีมากให้ผมได้ลองสัมผัสคันนี้นะฮะ โอ้บ้าจริงครับ ต้องพูดตามตรงโหดจริง นี่นะฮะ มาดูข้างนอกนะฮะ อยู่บนถนนประเทศไทยของเรานะครับ โอ้โห ฟังเสียงท่อกันใกล้ๆนะครับ โอ้ยโอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับผม มาสัมผัสกันนะฮะ คือแน่นอน position การนั่งอะไรทุกอย่างก็ Huracan ปกตินะครับ แต่ไอ้ที่ไม่ปกติคือเครื่องเนี่ยแหละครับ ตอนนี้โล่งเลยครับ เกียร์ห้าเกียร์สี่เกียร์สามจัดไปสิครับโอ้โหมันโหดจริงๆครับ smooth จริงๆ คันนี้มัน smooth จริงๆครับ
ไปเลยไปเลย
โอ้ สี่สามสี่แล้วนะสามจัดไปครับ โอ้ my god ไอ้เหี้ยโอ้โหโอ้โหโคตรบ้าโอ้น่ากลัวมาก
ไอ้คนนั่งมือสั่นเลยเนี่ย
น่ากลัวมาก โอ้แรงจริงครับ โคตรโหดจริงๆ โคตรโหดจริงๆ วันนี้นะ ผมต้องขออนุญาตครับ ขอแรงคันนี้นะ เป็นอันดับหนึ่งที่ผมเคยขับมาทั้งชีวิต ต้องขออนุญาตจริงๆ โอ้ย คือแบบ มันบ้าไปแล้วนะฮะคันนี้คือมันเป็นความรู้สึกที่ว่ามันวาร์ปได้ครับต้องพูดตรงๆว่า มันไม่ได้เกิดขึ้นอย่างนี้บ่อยๆ ความรู้สึกที่ที่มันวาร์ปเนี่ยผมเคยสัมผัสก็ เอส เอฟ เก้าสิบ Stradale นะฮะ อันนั้นก็โอ้โหขับก็วาร์ปนะฮะโอ้ยตรงนี้ดีเลยครับตอนนี้นะฮะเกียร์สองครับ จัดไปครับ โอ้โห โอ้โห มันวาร์ปได้ รถคันนี้มันวาร์ปได้ครับ โอ้ โอ้ my god วันนี้อย่างที่ผมบอกนะครับก่อนที่ผมจะได้ลองขับเนี่ย ผมใช้คำว่านิพพานกับคันนี้นะฮะมันนิพพานแล้วจริงๆคือคือเหมือนเราบรรลุทุกอย่างแล้วนะครับ ครับคันนี้แล้วจบละ บรรลุทุกอย่างละ
ดูดู ดูท้องเกียร์สี่ดิเกียร์สี่แบบหลังหัวติดเบาะอะ
ใช่ครับ โอ้ย สุดตีนสุดตีนจริงๆคันนี้ ขับ คือต้องพูดตามตรงว่าคันนี้เป็นรถพันม้าที่ทำมาได้ดีและลงตัวมากตรงที่ว่า อาการเสียวมาครบแต่เรารู้สึกถึงความปลอดภัยปลอดภัยผมผมพูดอย่างนี้เลยเพราะว่าแน่นอนขับสี่นะฮะ อาการแบบ สะบัดเนี่ยไม่มีแต่โอเคตอน launch control เมื่อกี้กับพี่โต้งเนี่ยอันนั้นน่ะแน่นอน easy off อารมณ์มันมาเต็มอยู่แล้วถ้าเพื่อนๆอยากจะสัมผัสว่ามีอาการตูดถลายนิดหน่อยเนี่ยก็ก็แนะนำว่า launch control ก็ได้นะครับแต่กับคันนี้ไม่แนะนำสำหรับผมผมก็ไม่กล้านะฮะเพราะว่า เราไม่ได้มีประสบการณ์ขนาดนั้นนะฮะ
เสียงเทอร์โบเสียง blow off มันแบบใช่
มันใช่จริงๆครับมันใช่เลย สามครับ โอ้โหมัน smooth มันไหลลื่นจริงๆครับต้องพูดตามตรงนะฮะ มันไหลลื่นมากนะครับ บอกตามตรงว่าขับแล้วเหงื่อออกครับมันเครียดจริงๆฮะเพราะว่ารถมันแรงจริง โอ้โห วันนี้ใช่เลยครับบอกได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะฮะติดต่อพี่โต้งนะครับ พี เอส ซี Motorsport นะครับผม บอกได้เลยครับกรุณาครับ มาเซ็ตเทอร์โบกันที่นี่ดีกว่าครับโคตรแรง